สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel นะครับ ครับวันนี้ก็จะถือโอกาสได้พาท่านหรือแนะนำท่านนะครับ ในการเดินทางด้วยเครื่องบินนะครับ จากสนามบินสากลบ่อแก้วนะครับ ซึ่งเราก็จะเริ่มการเดินทางนะครับ จากด่านตรวจคนเข้าเมืองหรือจุดผ่านแดนถาวรที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ เพื่อที่จะข้ามแดนตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เราก็จะใช้เอกสารในการผ่านแดนด้วยพาสปอร์ตนะครับ ซึ่งเราก็จะตรวจตราลงเอกสารในพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะข้ามแดนนะครับ โดยการนั่งเรือข้ามโขงนะครับ ซึ่งจากจุดดังกล่าวนั้นนะครับ ก็จะใช้เวลาเพียงไม่มากนักนะครับ ในการที่จะนั่งเรือข้ามโขงนะครับ ค่าใช้จ่ายในการนั่งเรือข้ามโขงจากด่านตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ ข้ามมายังเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำนะครับ หรือคิงส์โรมันนี้ก็คนละ 70 บาทนะครับ เราใช้เวลาไม่มากนักนะครับ ในการข้ามแดนดังกล่าวนะครับ ซึ่งหลังจากที่เรือมาเทียบท่าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองที่คิงส์โรมันแล้วเราก็จะทำพิธีการเข้าเมืองนะครับสำหรับอาคารด่านตรวจคนเข้าเมืองดังกล่าวนะครับ ก็จะเป็นอาคารที่สร้างขึ้นใหม่นะครับ ก็จะรองรับผู้โดยสารที่เดินทางมาท่องเที่ยวในคิงส์โรมันนะครับ ก็จะมีอาคารที่ทำการใหญ่โตนะครับ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ผ่านแดนที่ผ่านแดนมาจากประเทศไทยนะครับ แล้วก็ข้ามแดนมายังคิงส์โรมันนะครับ วันนี้เรามีกำหนดการที่จะเดินทางไปยังเวียงจันทน์นะครับ ซึ่งก็จะเดินทางจากจุดดังกล่าว เพื่อไปยังสนามบินสากลบ่อแก้วนะครับ ซึ่งก็จะห่างจุดนี้ประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางจากจุดดังกล่าว เพื่อไปขึ้นเครื่องที่สนามบินสากลบ่อแก้วครับสำหรับสนามบินสากลบ่อแก้วนั้นนะครับ ถือเป็นสนามบินใหม่นะครับ ที่สร้างอยู่ในโครงการของเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำนะครับ ก็ตัวสนามบินนั้นนะครับ ก็ห่างจากตัวเขตเศรษฐกิจพิเศษลงไปทางใต้นะครับ ที่บ้านสีเมืองงามนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเดินทางออกจากคิงโรมันมาได้ระยะหนึ่งก็จะมีทางแยกเข้ามานะครับ ตลอดระยะทางในการเดินทางไปยังสนามบินนะครับ ก็เส้นทางดังกล่าวก็ได้รับการปรับปรุงนะครับ เปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ตลอดสองข้างทางก็มีการประดับประดาด้วยต้นไม้นะครับที่สวยงามนะครับ โดยเฉพาะต้นปาล์มนะครับ ถนนเข้าไปนะครับก็จะเป็นลักษณะถนนสี่เลนนะครับ เพื่อการเดินทางที่สะดวกสบายนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับ มองไปทางไหนก็รู้สึกสดชื่นเป็นอย่างมากนะครับ มองไปทางไหนก็เขียวขจีนะครับ ดอกไม้ต่างๆก็สวยงามเป็นอย่างมากครับ สำหรับกำหนดการเดินทางไปเวียงจันทน์วันนี้นะครับ เราก็จะเดินทางด้วยสายการบินลาวแอร์ไลน์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเที่ยวบินที่ QV 902 นะครับ ซึ่งจะเดินทางออกจากสนามบินสากลบ่อแก้วนะครับ ในเวลา 16 นาฬิกา 40 นาที แล้วก็เราก็จะใช้เวลาในการเดินทาง 1 ชั่วโมงนะครับ จากสนามบินสากลบ่อแก้วก็จะถึงที่สนามบินนานาชาติวัดไตนะครับ นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ซึ่งค่าโดยสารสำหรับคนไทยแล้วก็จะตกอยู่ราวๆ 3,747 บาทนะครับ ที่เราจองผ่านระบบออนไลน์นะครับ สำหรับสนามบินสากลบ่อแก้วนั้นเพิ่งเปิดทำการบินนะครับ เป็นสนามบินใหม่ แล้วก็สนามบินสากลแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสนามบินนานาชาตินะครับ ก็สามารถที่จะรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโบอิ้งนะครับ ก็จะสามารถลงจอดที่สนามบินสากลแห่งนี้ได้นะครับ สำหรับสนามบินแห่งนี้นะครับ ปัจจุบันก็จะมีเที่ยวบินนะครับที่บินจากบ่อแก้วหรือเมืองต้นผึ้ง หรือเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำเนี่ย ไปยังนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ย ซึ่งเท่าที่ดูตารางแล้วก็จะมีสายการบินลาวแอร์ไลน์นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีสายการบินลาวสกายเวย์นะครับ ที่ก็จะบินไปเวียงจันทน์ทุกๆวันนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เราก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ก็จะถึงที่เวียงจันทน์นะครับ ถ้าหากว่าเราบินจากสนามบินตรงนี้นะครับ ไปยังหลวงพระบาง หรือเมืองมรดกโลกนะครับ ก็จะใช้เวลาในการบินประมาณ 35 นาทีนะครับ แต่ก็คงจะเป็นคนละไฟลต์นะครับ เพราะว่าทุกไฟลต์นั้นก็จะบินตรงจากตรงนี้ไป หลวงพระบาง หรือจากสนามบินแห่งนี้บินตรงไปยังเวียงจันทน์นะครับ ซึ่งสนามบินแห่งนี้นะครับ ก็จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากถึงชั่วโมงละ 600 คนนะครับ ก็ถือว่าเป็นสนามบินขนาดใหญ่ ขณะนี้นะครับ รถของเราก็จะมาจอดเทียบที่สนามบินแห่งนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าสนามบินแห่งนี้ก็จะมีความสวยงามนะครับ ใหญ่โตเป็นอย่างมากนะครับ เราก็จะเข้าไปเช็คอินนะครับ boarding pass นะครับ หลังจากที่เราตรวจตราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางขึ้นไปรอขึ้นเครื่องนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็เครื่องนั้นนะครับ ก็มารองรับผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับจุดรอผู้โดยสารก็จะเป็นอยู่ชั้นบนนะครับ อยู่ชั้นบน วันนี้เราก็จะเดินทางด้วยสายการบินลาวแอร์ไลน์นะครับ ซึ่งอาคารผู้โดยสารดังกล่าวนั้นก็จะเป็นอาคารที่สร้างมาใหม่เอี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ด้านบนนั้นครับก็จะมีห้องโถงนะครับ รองรับผู้โดยสารนะครับ การเดินทางขึ้นมาข้างบนก็สะดวกสบายนะครับ ใช้ลิฟต์ขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เราก็จะเดินทางไปยังจุดประตูทางออกเพื่อที่จะขึ้นเครื่องนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเดินทางไปด้วยสายการบินลาวแอร์ไลน์นะครับ เที่ยวบิน QV 902 จะออกเดินทางในเวลา 16 นาฬิกา 40 นาทีนะครับ ก็จะถึงที่สนามบินสากลวัดไตนะครับ เวลา 17 นาฬิกา 40 นาที ส่วนอีกสายการบินหนึ่งนะครับ ก็คือสายการบินลาวสกายเวย์นะครับ ก็จะมีเที่ยวบินที่ LK 249 นะครับ LK 249 สายการบินลาวสกายเวย์นั้นนะครับ ก็จะออกเดินทางในเวลาประมาณบ่ายโมง 35 นาทีนะครับ ก็จะถึงที่สนามบินสากลวัดไตในเวลา 14 นาฬิกา 40 นาที ก็ประมาณชั่วโมงกับ 5 นาที ก็พอๆ กันครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณภายนอกนะครับ สนามบิน เราก็จะเดินทางจากตัวอาคารสนามบินเพื่อเดินทางไปขึ้นเครื่องนะครับ ซึ่งขณะนี้เครื่องก็รอจอดรออยู่ที่บริเวณลานจอดเครื่องบินนะครับ ซึ่งบางสายการบินขณะนี้มันยังไม่มีสะพานหรือว่างวงช้างนะครับ ที่ทอดมาจากตัวอาคารมาที่ตัวเครื่องบินนะครับ ก็จะมีบางสายการบินเท่านั้นที่เราเห็นด้านโน้นนะครับ แต่วันนี้เราก็จะเดินมาขึ้นเครื่องนะครับ ภายในตัวสนามบินเราก็จะเห็นว่าภายในสนามบินนั้นใหญ่โตมากเลยนะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเป็นอย่างมากนะครับ ใครที่อยากจะเดินทางไปกรุงเวียงจันทน์ หรืออยากจะเดินทางไปหลวงพระบางนะครับ ก็จะสามารถที่จะเดินทางจากเชียงรายนะครับ ข้ามโขงที่เชียงแสนนะครับ มาที่คิงส์โรมันนะครับ แล้วก็สามารถเดินทางไปจากจุดนี้ไปยังสถานที่ที่กำหนดไว้แล้วนะครับ ครับ เราก็จะใช้เวลาในการบินจากสนามบินสากลบ่อแก้วนะครับ ก็ใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่สนามบินสากลวัดไตนะครับ ถือว่าเป็นสนามบินสากลหลักของ สปป.ลาวครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปนะครับ เพื่อรอรับกระเป๋านะครับ แล้วก็เดินทางไปยังจุดหมายปลายทางในนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ วันนี้ก็การเดินทางก็สะดวกและราบรื่นเป็นอย่างดีนะครับ ใครก็ตามนะครับที่อยู่เชียงรายนะครับ อยากจะสะดวกสบายในการเดินทางไปยังหลวงพระบางหรือนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ก็จะสามารถใช้บริการของการบินลาวได้นะครับ สามารถบินจากสามเหลี่ยมทองคำนะครับ โดยสายการบินลาวแอร์ไลน์นะครับ โดยเฉพาะเที่ยวบินนะครับ QV 902 นะครับ ก็จะออกเวลา 16 นาฬิกา 40 นาที ก็จะถึงที่เวียงจันทน์ 17 นาฬิกา 40 นาทีนะครับ ก็ในโอกาสนี้ขอเชิญชมท่านทุกๆ ท่านนะครับ ชมบรรยากาศโดยทั่วไปของสนามบินครับ